ธงกำเพอ
อยู่ตรงนู้นใช่ไหม
ใช่ปะ
เราเราจะไปตรงนู้นใช่ไหม
ใช่ปะไปเล่นกัน
ไปกันเลย <laughs> ไหนดูธงก่อน
นี่
ไหนโอ้มีธงใส่พานด้วย
ใหญ่มาก
เออ
เหมือนกำเพอเลย
วันนี้ชวนพ่อไปไหนนะ
แล้วพ่อ แล้วพ่อ
ครับชวนพ่อไปไหน
ไปเล่นของกำเพอ
เหรอ ทำไมทำไมต้องไปอำเภอ
ชอบไปเล่นไง
เหรอ
พ่อลูก
โอ้เนี่ยเขาซ่อมแล้วตัวนี้เขาซ่อมแล้ว ต้องเรา เราไปข้ามถนนใหญ่ต้องข้ามอะไรต้องข้ามสะพานลอยใช่ไหม โอ้น้ำท่วมแล้ว ฮะ ทำไมมีน้ำท่วมด้วยข้างบนเห็นไหม โอ้
ให้หน่อย เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนู่นเราจะไปนู่นนั่นน่ะไกลอยู่นั่นน่ะ ไปไปเดินไปค่อยๆเดินไป ไม่รีบหรอก ใจเย็นใจเย็นลูก อันตรายอันตราย เห็นไหมน้ำท่วมข้างบนเลยเห็นไหม กระโดด โอ้ไหนนะพี่พี่กระโดดให้ดู กระโดดยังไงเลยทีนี้น้ำท่วมแล้ว โอ้ ไหวไม่ได้อะเดินยังไงเอาน้ำท่วมแล้ว สะพานลอยยังน้ำท่วมเลยเห็นไหม ระวังมันลื่นนะน่ะ อะไรเร็วๆๆอย่าไปเล่นน้ำมันสกปรก เห็นไหมธงนู่น อ่ะนู่นธงเลยธงโบกสะบัดไหม เลิกเรียนแล้วก็ไม่ถอดชุดอีกแล้ว ชวนพ่อออกมาดูธง อยากมาดูธงหน้าอำเภอครับวันนี้ รูอะไร อะไรเร็วลงดูด้วยนะ ดูก่อนดูตรงนี้ก่อน
ทำไมเขาเปลี่ยนอันนี้ล่ะ
นะ
ทำไมเขาเปลี่ยนธงสีม่วง
เนี่ยธงอะไรธงสีม่วง
ทำไมเขาไม่เปลี่ยนธงวัวไปหรอก
เหรอ
ทำไมล่ะ
อ่ะดูนู่นดูนู่นธงธงสะบัดแล้วนู่น ธงอำเภอครับครับ ไป ระวังนะมันจะตกนะ
คนไก่
ฮะ
คนไก่
เออมันตายแล้วนะมันแห้งแล้ว เราจะเดินไปตรงไหน
ตรงนี้
ฮะ
ตรงนี้
เหรอ ดูรถด้วยรอพ่อก่อนรอพ่อก่อน แล้ว ไปถึงแล้ว บรรยากาศดีไหม
เฮ้ยมีที่อันนี้ด้วยมีที่ที่ชอบด้วย
บรรยากาศดีไหม
เฮ้ยพื้นใหญ่มาก พี่ชอบทักขึ้นพี่ชอบเอาขึ้นจัง ดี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 
ไหนจะไปตรงไหนน่ะ
ดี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 
จะไปตรงไหนครับ
ตรงนี้ ตรงนี้อะอะไรอ่ะธง
ฮะ
ธง
เขาประดับธง
มันเป็นผ้า
อะไรนะ
เป็นผ้าเฮ้ยมีอันนี้เยอะๆที่ครอบธง
อะไรเยอะๆตรงไหน
เอาไว้ทำให้ธงลง
เหรอ
ดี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 อะ แล้ว
ตรงนี้เขาเรียกอะไร
ธงชาติไทย
ใจเย็นๆอย่าเพิ่ง
นะ
ใช่เลย
อย่าไปหมุน
ไหนไปหมุนตรงไหน
หมุนตรงขึ้นตรงนั้น
เออโอ
จะหมุนขึ้นจะหมุนขึ้น
้ มีธงธงอยู่สูงมากเลยตรงนี้
อยากเอาขึ้นนะพ่อ
ก็มันขึ้นอยู่ตรงนี้ไง
ไม่มันยังไม่ถึงยอดเสาเลย
ฮะ
ไม่ถึงยอดเสาเลย
เหรอ มันก็ถึงแล้วยอดเสายังมันถึงตรงไหน
มันยังไม่ถึงตรงที่ครอบธง
ฮะ
ที่ห่วงเชือกที่เชือก
มันก็ได้แค่นั้นน่ะ
มันไม่ใช่เพราะเขาไม่เอาขึ้นพ่อ ไม่พูดหรออยาก
อ่าไปดูที่ไปดูที่ไปดูที่
เอา อยากหมุนเล่น อย่าพ่อ ขึ้นยอดเสา อยากเอาขึ้นยอดเสาพ่อ
นี่ไงมันก็มันมันก็อยู่ยอดเสาของมันนี่ไง
อยากเล่น มันยังไม่ขึ้นไปธงยังไม่ขึ้นไปธงพ่อ
เห็นไหมดูดูมันโบกสะบัดสิ ดูมันโบกสะบัด มันก็ได้แค่นั้นแหละมัน นี่เห็นไหมมัน สนิมมันกินตรงนั้นน่ะ มันเอาขึ้นเอาลงไม่ได้ไง
อะไร พ่อทำไมเอาขึ้น